ไปต่อดีกว่าค่ะไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้นะคะที่เกิดเหตุร้ายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเคยเกิดแล้วที่นี่คือสามธันวาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันคือวันนี้หกธันวาคมก็ผ่านไปแค่ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะคะเกิดขึ้นจุดเดิมคือบริเวณรางรถไฟนะคะที่คนร้ายเนี่ยลอบวางระเบิดเป็นขบวนสินค้าในพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห่างจากจุดเดิมที่เกิดเนี่ยสองร้อยห้าสิบเมตรค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามรายด้วยกันและมีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายนะคะผู้เสียชีวิตทั้งสามรายค่ะคือคุณยิ่งศักดิ์ชุมตรีเป็นลูกจ้างสารวัตรรถจากฝ่ายการช่างกล คุณนวลิตนะคะลูกจ้างแขวงรถจักรหาดใหญ่คุณภูมิพันธ์เพชรสุขผู้ช่วยสารวัตรแขวงรถจักรหาดใหญ่ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยสี่รายค่ะคุณนพดลปานมาค่ะหัวหน้าช่างแขวงสารวัตรโรงงานทุ่งสงคุณดีเด่นคงสมหัวหน้าช่างแขวงรถจักรหาดใหญ่คุณฉัตรชัยนิจจรานนท์นะคะลูกจ้างแขวงรถจักรหาดใหญ่และคุณธีรพงษ์หนูคงค่ะสารวัตรรถจักรฝ่ายการช่างกงนะคะวันนี้เองหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองค่ะลงพื้นที่นะคะแล้วก็สรุปเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้คือลูกที่สองนะคะว่าเกิดขึ้นอย่างไรและแนวทางการป้องกันเหตุหลังจากนี้ล่ะจะทำยังไงค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะคุณคุณเจษฎานะคะจิตรัตน์ค่ะได้อธิบายเอาไว้เหมือนกันว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยซ้ำลูกสองอยู่ห่างจากจุดแรกประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรและคนร้ายน่าจะวางแผนมาแล้วค่ะเพื่อไม่ให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดที่เข้าไปเก็บกู้และเคลียร์พื้นที่ระเบิดลูกแรกตรวจสอบพบค่ะจึงมีการเปิดพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยเข้าไปกู้ซากรถไฟและก็ซ่อมแซมรางตั้งแต่วันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาและเดี๋ยวจะมีการเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงทุกหน่วยงานด้วยเพื่อวางแผนความปลอดภัยค่ะ
นามของรมนจังหวัดสงขลานะครับผมได้เชิญประชุม หน่วยงานความมั่นคงและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้ สิบโมงครึ่งครับที่ศาลากลางจังหวัดเพื่อจะทบทวนวางมาตรการ ในเขต ชุมชนที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวสะเดาหาดใหญ่อำเภอเมืองสงขลาและที่อื่นๆที่ควรจะต้องเฝ้าระวังในทางการข่าวนะครับพรุ่งนี้เราจะประชุมกันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ จะลากไปจนถึงการมาตรการในการป้องกันในช่วงปีใหม่รอยต่อช่วงเฉลิมฉลองนะครับเรียนว่าเราได้เตรียมข้อมูลของแต่ละหน่วยไปเพื่อที่จะหารือและก็หามาตรการ ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายในเขตชุมชน ที่จะทำให้การท่องเที่ยวนั้น ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นตอนนี้นะในทุกพื้นที่เนี่ยได้หดหายไปนะครับผมคิดว่า เรามีกงสุลนะครับผมก็ได้เรียนกับทางท่านกงสุลไว้ด้วยว่าให้สร้างความรับรู้ในมาตรการที่เราจะอาจจะต้องคุมเข้มในช่วง นับจากนี้ไปอย่างไรเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจอันนี้ทั้งได้เรียนท่านกงสุลไว้เมื่อวานแล้วครับว่าจะมีการพูดคุยในเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับฝากท่านกงสุลได้ช่วย นำเรียน ทางประเทศมาเลเซียฝั่งนู้นด้วยครับ ในนาม
ส่วนพลตำรวจตรีวรานะคะเวชชาพินันท์ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเองก็เปิดเผยค่ะว่าเหตุระเบิดลูกที่สองนี้ไม่ใช่ความบกพร่องของชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดแต่จะมาจากปัจจัยทั้งสภาพพื้นที่เกิดเหตุรวมทั้งฝนที่ตกลงมาอาจทำให้การทำงานของเครื่องมือเนี่ยบกพร่องค่ะ
ในการเคลียร์ลูกแรกนะครับ แต่ว่าในพื้นที่เนี่ยในการเคลียร์เนี่ย ในระหว่างการเคลียร์ก็มีฝนตกด้วยนะครับทีนี้เราเราทำระยะปลอดภัยอยู่แล้วครับหนึ่งร้อย สองร้อยครับ อุปสรรคก็เนื่องจากว่า หนึ่งมีฝนตกนะครับสองเป็นรางรถไฟเครื่องตรวจหาวัตถุระเบิดเราเนี่ยมันเป็นเครื่องตรวจโลหะบางครั้งมันก็จะดังในส่วนหนึ่งแต่เครื่องเครื่องที่เราดูเรื่องวงจรเราก็มีครับ เราใช้ทั้งอุปกรณ์แล้วเราเรายังมีสุนัขดมกลิ่นด้วยแต่บางครั้งมันก็จะมีในเรื่องของสภาพพื้นที่ด้วยนะครับ
อะไรคือข้อบกพร่องในในเหตุการณ์นี้ผู้การเราประเมินกันได้ยังคะ
ผมผมคิดว่าไม่ใช่ไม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 ่เราคงไม่ใช่เป็นข้อบกพร่องนะครับคือคือตรงนี้ครับที่ที่เรามีชุดในการเข้ามาประเมินเนี่ยชุดทั้งไม่ว่าชุด อี โอ ดี หรือชุดตรวจวัตถุระเบิดเนี่ยเราก็มีเครื่องมือในระดับหนึ่งที่เราเข้ามานะครับแต่ว่าเนื่องด้วยสภาพของของพื้นที่เนี่ยทั้งหินทั้งรางรถไฟมันเป็นเหล็กนะครับอุปกรณ์บางอย่างก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็การระเบิดลูกแรกมันก็ยังมีมีตัวของสารวัตถุระเบิดด้วยนะครับบางครั้งตัวสุนัขเองเนี่ยก็อาจจะ error เหมือนกันนะครับตรงนี้มันมีมันมีหลายมันก็มีหลายปัจจัยที่ที่เราช่วยแต่ว่าทุกพื้นที่เราก็พยายามทำให้พื้นที่ปลอดภัยแล้วก็จำใช้ตามหลักวิชาการอยู่แล้วครับ
ส่วนวิศวกรกำกับการกองบำรุงทางเขตหาดใหญ่นะคะคุณพานุมาตรพรหมโชติเองค่ะก็พูดถึงเหตุการณ์นะคะการยกโบกี้รถไฟที่ตกรางค่ะแล้วก็เตรียมที่จะเข้าซ่อมแซมรางและต่อจากนั้นเนี่ยเกิดเหตุระเบิดลูกที่สองขึ้นค่ะมีเจ้าที่รถไฟเจ็ดนายเนี่ยเดินออกมาเอาเครื่องมือใกล้กับที่ตั้งของศูนย์อำนวยการพอดิบพอดีเลยค่ะ
ทางเราประสานผ่านทางสภ.คลองแงะครับ ก็คือทางพิสูจน์หลักฐานได้แจ้งไปที่สภ.คลองแงะแล้วก็สภ.คลองแงะก็จะยืนยันมาทางเราว่าให้เข้าดำเนินการได้ ครับ
การอนุญาตให้เข้าพื้นที่ก็คือต่อเมื่อมันมีความปลอดภัยแล้วถูกต้องไหมคะ
คือทางเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาทำงานเรียบร้อยเสร็จแล้วเขาก็จะแจ้งให้เราว่าสามารถเข้าไปทำงานได้เราถึงจะเข้าไปได้
เหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าหน้าที่รถไฟไม่ได้เข้าโดยพลการใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับได้ได้มีการสอบถามเบื้องต้นก่อนแล้วแล้วก็ได้มีการยืนยันว่าให้เราเข้าไปในพื้นที่ ครับ
ครับ
ทางเรา
ตอนนี้ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามรายนะคะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันลำเลียงไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสะเดาค่ะแล้วก็จะประสานญาติมารับนะคะเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปส่วนส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสี่รายอาการปลอดภัยแล้วทั้งหมดค่ะแต่ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสะเดานะคะทั้งสี่รายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ด้วยความที่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับหลังเกิดเหตุนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเสียเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ถึงสามรายนะครับโดยการรถไฟพร้อมให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบตามระเบียบของการรถไฟอย่างเต็มที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นได้มอบเงินช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมสั่งการให้กองพนักงานสัมพันธ์และสวัสดิการฝ่ายทรัพยากรบุคคลและฝ่ายการช่างโยธาติดต่อให้ความช่วยเหลือครอบครัวเป็นการเร่งด่วนด้วยครับแล้วก็ประสานความร่วมมือไปยังหน่วยงานความมั่นคงนะครับให้ช่วยเร่งตรวจสอบพื้นที่เพื่อสืบหาสาเหตุจากการระเบิดในครั้งนี้ตลอดจนเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติหน้าที่ครับ
ฝั่งของหน่วยงานความมั่นคงนะคะพลโทสันติสกุลตนาค่ะแม่ทัพภาคที่สี่เองวันนี้ก็เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะแล้วก็เปิดเผยนะคะเบื้องต้นค่ะมีการพูดคุยกับทางผู้ราชการจังหวัดสงขลาแล้วค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งณขณะนี้ค่ะจะแบ่งการทำงานของกลุ่มกันไปเช่นกลุ่มก่อความไม่สงบเขาจะเลือกก่อเหตุนอกพื้นที่เฝ้าระวังเดิมที่เนี่ยมีการก่อเหตุแค่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเท่านั้นนะคะนอกจากนี้แม่ทัพภาคที่สี่ค่ะยังได้พูดถึงมาตรการคุมเข้มเพิ่มเติมโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆอีกด้วยค่ะ
ในเคสเนี่ยน่าจะออกนอกนอกพื้นที่ นะครับจากที่ข่าวที่เราเคยได้รับเมื่อประมาณต้นปีนะครับเราเมื่อกี้เรามีการระวังอยู่นะฮะ แต่ว่ามันระยะเวลาประมาณสิบเดือนจากที่เรารับทราบข่าวรับทราบข่าวต่างๆว่าจะมีการก่อเหตุนอกนอกพื้นที่สามจังหวัดและสี่อำเภอเนี่ยตอนนี้เราต้องมาเน้นย้ำในเรื่องของพื้นนอกพื้นที่สามจังหวัดและสี่อำเภอสงขลานะครับโดยเฉพาะเมืองหลักๆใหญ่ๆที่เรามีข้อมูลอยู่เนี่ยนะครับเราต้องมีการป้องกันให้ดีนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของความมั่นคงนะครับเรื่องความมั่นคงซึ่งซึ่งผมได้นำเรียนท่านผู้ว่านำเรียนท่านผู้การแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกันในเรื่องเมืองใหญ่เมืองหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่ก็ตามสะเดาก็ตามสงขลาก็ตามสตูลก็ตามซึ่งคาดว่าจะเป็น กลุ่มที่เป็นเป็นกลุ่มของแนวร่วมต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ ต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้นะครับผมวิเคราะห์ว่าน่าจะสร้างความ เสียหายให้กับเรื่องธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆในทุกพื้นที่ นะครับและซึ่งก็ไม่คิดว่าทางเจ้าที่ของการรถไฟนะครับจะต้องมาสูญเสียในเคสวันนี้ด้วย
ค่ะแม่ทัพภาคที่สี่ก็ฝากแล้วกันนะคะฝากขอความร่วมมือประชาชนในชุมชนแล้วค่ะช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะคะใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยค่ะก็ต้องคุมเข้มในบางพื้นที่ค่ะ
อืมคืออย่างนี้เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นทำให้คนเนี่ยบอกว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยหละหลวมในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยหรือไม่แต่ฟังจากที่แถลงแล้วก็ชี้แจงวันนี้คือไอ้จุดเดิมที่ระเบิดเนี่ยเขาก็กันรัศมีเอาไว้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เมตรและไอ้จุดที่มันระเบิดซ้ำเนี่ยมันอยู่นอกวงนะฮะมันอยู่นอกวงรัศมีนี้แต่เอาแล้วแหละมันเกิดขึ้นละแล้วตำรวจแล้วก็ทหารเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ให้ความ มั่นใจแล้วก็ขยายพื้นที่เรื่องความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้ยังไงก็แล้วแต่ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตทั้งสามรายด้วยนะครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่